วันจันทร์ให้หาเรื่องทำอะไร
ชีวิตคนเราหนึ่งวันพันเหตุการณ์จะมีผัวคนหนึ่งนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะแม่ นี่ถ้ารู้ว่าเกิดมาสวยแล้ว มีผัวยากเงี้ยเกิดมาขี้เหร่ดีกว่าเจ้าค่ะ
ส่องกระจกดูบ้าง
ลองดีกว่า
บอกว่าแก้ว
นี่จะว่าไปนะ คือเกิดมา เป็นหม่อมแก้ว
นั่น ไอ้แก้วลอกคราบแล้ว
โอ้โห
มันร้อนนะเจ้าค่ะ
สรรหาชุดที่ไหนมาใส่เนี่ย โอ้โห เห็นหน้าแล้วจะอ้วกเลย
โอ้โห
โอ้โห ยังสะบัดด้วย สุวรรณจันทร์หาเรื่องให้ทำอะไรไม่รู้ โอ้ย ดูหยุด
เฮ้ย
อุ้ยสุวรรณจันทร์นะ
โอ้โห
ดอกไม้ร่วงอ่ะ
โอ้โห โอ้ เมาเนี่ย เมาแค่ไหนก็ไม่มีอารมณ์เห็นไหม นี่ เอาดีไว้เข้าไป
ดาดา
เพื่อมันดีต้องทำให้ได้
ดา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  ดาดา
จะโดนเขมือบเปล่าไม่รู้เนี่ย
ความ รัก เอ่ย
โอ้ย ใช่ อุ้ย
เจ้า ลอยลง มาเรือ ไร
เกลียดนาสิกมันมากเลย
มาดน
โอ้ย จิตโอ้ยโห จิตไม่โคตรแรง
มาดน ใจ
นี่ทำไมใจอยู่ต่ำจังวะเนี่ย
เสน่ห์ หา
แก้ว แก้ว
บางวันฉันเหงา บางคืนฉันโหยห
อุ้ย อยู่ไม่ได้แล้วมันโหยแล้ว อุ้ยบ้าอะไรไม่รู้เนี่ย
ำ
โหยหา
เนื้อแปลกๆร้องต่อไม่ได้
เอานะเพื่อมันนี้ต้องทำไม่ได้เพื่อมันนี้นึกถึงมันนี้ไว้มันนี้ มันนี้อยากเจอมันนี้ อุ้ย เห็นหางม้าด้วย
ไงเจ้าคะยอมแพ้หรือยัง
แหมหางตาเหลือเกิน แก้ว
ขมดีนะ
แก้ว แก้ว
พระปิ่นทอง
คือ เป็นอะไรอะ
พระปิ่นทองเข้ามาในตำหนักของแก้วได้ไงเจ้าคะ
เบาๆเบาๆเบาๆ
แล้ว พระปิ่นทอง
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
แต่ว่าแก้วเป็นผู้หญิงนะเจ้าคะแล้ว
ไม่มีอะไร รู้
ถ้าเกิดว่าคนอื่นเห็น
ไม่มีใครเห็น มีเฮ้ยเดี๋ยวนะ
มันจะดีหรือ
แก้วอุ้ยตายแล้วแก้วใจเย็นอย่าเพิ่งพูดวาวขนาดนั้น ยังไม่พร้อมไม่พร้อมมีเรื่องจะคุยก่อน
อ่ะเอาเลยไหมถอดฉัน
เอ้ยไม่ได้ เดี๋ยวปลิวเดี๋ยวปลิวอย่าถอดนะ แก้ว
พระปิ่นทองมาหาแก้ว
ใช่ นี่
หมายความว่ายังไงเจ้าค่ะ
ก็
หวั่นใจ
หวั่นใจแล้ว
ว่าคงไม่แคล้ว
โอ้ปาก
ต้องโดนแน่แล้ว คืนนี้
อี ร้องอะไรโดนอะไร
เอ้าก็โดนเอาอกเอาใจไงเจ้าค่ะ
ก็คิดถึงก็มีเรื่องอยากจะมาคุยมาปรึกษาหน่อย
คือ
คือ แก้ว
ยังไงเจ้าคะพระปิ่นทอง
มีเรื่องจะถามหน่อยแล้วตอบตรงๆนะ
เฮ้ย
นะ
พระปิ่นทองถามอะไรแก้วเหรอเจ้าคะ
ดัดเสียงทำไมอ่ะ
เดี๋ยว แก้วจะตอบถูกไหมเนี่ย
คือ ตอบได้ตอบได้แต่ต้องบอกความจริงนะ
ความจริงอะไรเจ้าคะพระปิ่นทอง
คือ มณี กับแม่แก้ว คือคนคนเดียวกันใช่ไหม
มณี
มณีรัตนาสวยๆอ่ะที่หน้าไม่เหมือนแบบเนี้ย
ไม่รู้เจ้าค่ะถ้าพระปิ่นทองอยากให้แก้วบอก พระปิ่นทองต้อง
นะ
ตอบแก้วมาก่อนได้ไหมเจ้าคะ
ได้แต่ต้องบอกความจริงนะ อะไรอ่ะ โยนแต่ อุ้ย
พี่รักหนูไหม หืมพูดสิ
อุ้ยแก้วขนลุก
พี่รักหนูไหม
อุ้ยแก้วขนลุกหมดแล้ว
พี่ก็พูดสิว่าพี่รักหนู
รัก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 มากเลย
รักหนูแค่ไหน
รัก รักเท่าฟ้า เท่าฟ้าเลยเท่าฟ้า แก้ว
เท่าฟ้าเหรอ
ใช่ใช่นะ
พี่ก็พูดสิพี่ก็พูดออกมาให้มันยาวๆสิ
ก็รัก
ว่ารักหนูแบบว่า เท่าฟ้าตราบชั่วกาลนานอ่ะ
เท่าฟ้า คือรักตลอดอะรักเท่าฟ้าตราบชั่วกาลนาน
พูดให้มันรู้เรื่องสิ พูดดีๆพูดดีๆ
ก็รักรักไงรักเท่าฟ้ารักรักมากอะ รัก รัก รักเลยแหละ แค่
แล้ว
อะ
ดีๆนะจะทำดีๆเธอรู้ใช่ไหมถ้าฉันโมโหมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
รู้รักแต่รักนะรักรักเลย
แล้วพี่รักหนูตรงไหนอ่ะ
รักรักตรงไหน
พี่ก็พูดสิพี่พูดให้มันยาวๆให้มันเป็นประโยคอ่ะ
รักรัก รักทุกตรงเลยหน้าก็สวยเนี่ยจมูก นะเนี่ยหูด้วย แก้ว
ไม่ไหวแล้ว มาเลย
เฮ้ย อุ้ย ไม่ใช่อย่างนั้นดิ
จะบอกแล้วเนี่ยเจ้าค่ะว่าแก้วไม่รู้เจ้าค่ะ
ก็บอกแล้ว
มณีไหนไม่รู้จัก
รู้นะ บอกหน่อยนะ
ไม่บอกเจ้าค่ะ
แก้วจ๋า บอกพี่หน่อยนะว่าแก้วกับมณีคนเดียวใช่ไหม เลิกหลอกตัวพี่ได้แล้ว
โอ้ย เย็นดีนะ
เนื้อแม่แก้วมณี เป็นอะไรอ่ะ
มันเย็นดีเจ้าค่ะ
เย็นแล้ว ลม
ลมมันสวนน่ะ
หม่อมเมียงามของพี่ พี่จะไม่หนีไปไหนนะ พี่ขอกอดแม่แก้ว นี่จรจากแล้ว แก้วจ๋านะ โอ้โห จะบินหรือยังไงนะ
เขินนะ
ไม่ต้องเขินแก้ว